สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ เบียร์ เค บี ดี ไอ วาย นะครับ ทำเองได้ก็ทำเองนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เลเซอร์วัดระดับนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ผมประมูลได้จากเว็บ Chilindo นะครับ ราคาที่ผมประมูลได้มา สักครู่นะครับ ราคาที่ผมประมูลได้มาเนี่ย ราคาอยู่ที่ หกร้อยสองบาทนะครับ อันนี้คือราคาที่รวมค่าบริการแล้ว ราคาประมูลคือ ห้าร้อยสี่สิบแปด บาท รวมค่าบริการ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ หกร้อย นะครับ ก่อนประมูลเนี่ยผมก็ลองเข้าไปเช็คราคาในตลาดดูนะครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันน่าจะอยู่ราคาก็ น่าจะมากกว่า หกร้อย อยู่นะครับ ผมก็เลย ตัดสินใจประมูลมา อ่า เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูว่า มันทำอะไรได้บ้าง ก็ ตัวนี้นะครับเป็น เลเซอร์วัดระดับ แบบสามขานะครับ คือผมเอามาใช้ในงานบ้านๆ งาน ดี ไอ วาย ทั่วไปนะครับ ไม่ได้เอาไปใช้แบบรับเหมา หรือว่าเอาไปใช้รับเหมาก็อาจจะได้บ้างนะครับ เอาไว้แก้ขัดอะไรเงี้ยครับ ก็หมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับ แล้วก็สามารถเชื่อม เชื่อมกับขาตั้งได้ มีเอ่อผมลืมบอกมีเลเซอร์ทั้งหมดสองเส้นนะครับ เป็นแนว แนวตั้งกับแนวนอนนะครับ ก็สำหรับผมใช้ ดี ไอ วาย ทั่วไปก็ ก็เพียงพอนะครับผมว่า อันนี้คือรอบๆกล่อง ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่า เปิดกล่องออกมานะครับ ปึ๊บ ก็จะเป็น กล่องข้างในน่ารักดีมากเลยครับ เป็นกล่องหิ้วออกมา โอเค นี่ครับ กล่องก็จะประมาณนี้นะครับ ลักษณะกล่อง เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับว่ามัน เล็กใหญ่ขนาดไหน อ่า ถ้าวัดจากตรงนี้ ก็จะประมาณ ยี่สิบสาม เซนนะครับ กว้างที่สุดก็ ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบ เซนครับ สูง ยี่สิบสาม กว้างสุดประมาณ ยี่สิบ นะครับ ส่วนความหนา ก็ประมาณ สิบสาม เซนนะครับ อันนี้ก็ประมาณ สิบ เอ่อ สิบแปด เอาง่ายๆ คร่าวๆนะครับ ทีนี้ มีสติกเกอร์แปะอยู่ เอ่อ เขียนว่า ชนิดสินค้าเครื่องวัดระดับเลเซอร์นะครับ ผลิตจากประเทศจีน หนึ่งชิ้น บริษัทนำเข้าก็คือ Chilindo อ่าฮะ บอกขนาดต่างๆไว้แล้วก็น้ำหนักนะครับ โอเค วันเดือนปีที่ผลิตวันที่หกเดือนแปด สองพันยี่สิบ นี่มาเปิดกล่องกันเลยครับ เปิดกล่องออกมาข้างในมี มีการบุผนังโฟมด้วยนะครับ ถือว่าใช้ได้ โอเคเลยครับ อันนี้คือคู่มือ คู่มือจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็บอกว่า วัดได้แบบไหน ตัวนี้รู้สึกจะเป็น อือฮึ ตัวนี้ก็คือมันจะมีสองเส้นนะครับ ก็คือเส้นแนวนอนกับแนวตั้ง ทีนี้เรามาดูของในกล่องดีกว่า ของในกล่องจะมี สายชาร์จนะครับ อย่างแรกสายชาร์จให้มา แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ อ่า ผมก็ไม่รู้ว่าใช้ได้นานกี่ชั่วโมงนะครับ เพราะว่ายัง ไม่เคยลองใช้ แล้วก็ในคู่มือก็ไม่ ไม่ ไม่ได้ระบุมา แล้วก็แถมแว่น แว่นตาเพื่อ ที่จะให้เรามองเห็น เอ่อ เส้นเลเซอร์เนี่ยได้ชัดขึ้นนะครับ เป็นแว่นตาสีแดงนะครับ ก็เป็นแว่นพลาสติก ทั่วไป ครับ ลองมองดู ผ่านแว่นนะครับ เดี๋ยวตอนผมไปทดลองใช้ เดี๋ยวค่อยลองมองอีกทีนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูตัวนี้กัน ข้างในเนี่ยบุ บุโฟมมาอย่างดีเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยครับ โอเค สำหรับ ของประมูลแบบนี้ อันนี้ก็คือแผงใส่ ใส่แบตเตอรี่ นี่คือฐานนะครับ ตรงนี้สามารถเชื่อมขาตั้งได้ แต่ผมคิดว่าผมไม่น่าจะไปซื้อขาตั้งนะครับ ผมคิดว่าผมจะทำขาตั้งเอง เดี๋ยวเรา เดี๋ยวคอยติดตามนะครับว่าผมจะทำยังไงนะครับ ผมคิดว่าจะใช้ท่อ พี วี ซี ในการทำครับ แต่ยังคิดไม่ออก เดี๋ยวค่อยคิดครับ อ่า ด้านหน้าเครื่องก็จะเป็นยี่ห้อ crafix อันนี้คือประมาณรอบๆเครื่องนะครับ เครื่องก็ไม่ได้ใหญ่มากครับ กำลังพอดี อันนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิด โอเค มาดูตรงนี้กัน ตรงนี้จะเป็นเส้นแนวตั้ง เส้นแนวนอนนะครับ ตรงนี้จะเป็นความเข้ม ความจางของอ่าระดับ ระดับเส้นเลเซอร์นะครับ ตรงนี้จะกดไม่ได้ กดปุ่มไม่ได้เขาน่าจริงๆรุ่นตัวเนี้ยมันน่าจะมีรุ่นที่เป็น สิบสอง เส้น รุ่นที่เป็น ห้า เส้นด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีร่องไฟอีก แต่รุ่นนี้คือมันมีแค่สองเส้น สำหรับผมเนี่ยคิดว่ามันเพียงพอ ตัวนี้ก็คือระดับน้ำนะครับ ถ้าเกิดระดับน้ำมันมันมันไม่ได้อยู่ตรงกลางเนี่ย หรือไม่ได้ระดับเนี่ย เครื่องนี้มันจะส่งเสียงร้องเตือนเราครับ โอเค มีสายหิ้ว แข็งแรงนะครับ ใช้ได้ ตรงนี้จะเป็นเหล็ก เหล็กฐานตรงนี้จะเป็นเหล็กนะครับ เหล็กทั้งหมดจะมีแค่ตัวเครื่องตรงนี้เป็นพลาสติก นี่พลาสติก ตรงนี้จะเป็นซิลิโคนนุ่มๆ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลอง เดี๋ยวลองไปดูกันเลยดีกว่าว่า ใช้จริงจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดู โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ลองตั้งเครื่อง เอ่อ เครื่องเลเซอร์วัดระดับไว้บนเก้าอี้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะลอง เดี๋ยวจะลองมาเปิดเครื่องดูว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือผมใช้ภายในนะครับ ไม่ได้ใช้ภายนอก แต่ใช้ภายนอกผมก็คิดว่า ก็น่าจะใช้ได้นะครับ เพียงพอ โอเค เปิดเครื่องกันเลยนะครับ เปิดเครื่องตรงนี้นะครับ ว่าผมใส่แบตเตอรี่ไปแล้ว ปึ๊บ อ่า โอเค ตอนนี้ แสงเลเซอร์นะครับ ปรากฏขึ้นแล้วนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือเส้นเดียวนะครับ เส้นเดียว เส้นแนวนอนนะครับ ถ้าทุกท่านสังเกตจะเห็นนะครับ คือตอนนี้ผมยังไม่ได้ปิดไฟ ผมเปิดไฟไว้อยู่ โอเคนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมากด เดี๋ยวเรามา เปิดเส้นแนวตั้งเลยดีกว่า กดปุ๊บ อ่า ผมพูดผิด <laughs> อันนี้คือเส้น แนวนอนนะครับ เปิดปิดเส้นแนวนอน horizontal เส้นแนวนอน ตรงนี้จะเป็นเส้นแนวตั้งนะครับ กดปุ๊บ เห็นไหมครับ ท่านจะสังเกตเห็น เส้นแนวตั้งกับแนวนอนตัดตัดกัน แล้วก็ยาวขึ้นไปข้างบน ถือว่าเพียงพอนะครับ ใช้ได้ อันนี้ยังไม่ได้ใส่หน้ากากหรือว่าใส่อะไรนี่มองด้วยตาเปล่าก็ก็โอเคนะครับ ก็สามารถก็เห็นได้ ใช้ได้เลยครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับระดับความเข้ม ความเข้มแสง โอเค เดี๋ยวผมปรับดูปุ๊บ นี่จะอ่อนลง นี่จะเข้มขึ้น อ่า ถ้าท่านสังเกตเห็น โอเค เดี๋ยวมาลองมองผ่านแว่นกันเลยดีกว่าครับ ครับ เดี๋ยวลองดูผ่านแว่นนะครับ ว่าแสงมันจะชัดขึ้นไหม ผมว่าก็ไม่ต่างครับ มองตาเปล่าอาจจะชัดกว่าซะด้วยซ้ำครับ โอเค โอเคครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ ถือว่าใช้งานได้ครับ